กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ize sixteen นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมผมมีเรื่องราวจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับผมในฐานะที่ผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเล่นกีตาร์แล้วก็ชอบสนใจในเรื่องของดนตรีใช่ไหมครับผมเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสไปแสดง MV MV หนึ่งมานะครับถึงแม้จะไม่ใช่ตัวสำคัญใน MV แต่ก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจและอยากจะนำมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟังกันนะครับนั่นก็คือผมเนี่ยได้มีโอกาสไปเป็น เขาเรียกว่าเป็นส่วนประกอบใน MV ของพี่กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ นะครับผมที่ featuring โดยพี่โอม cocktail นะครับซึ่งโปรเจกต์เพลงนี้บอกเล่าตัวตนของพี่กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ นะครับวันนั้นน่ะก็เป็นวันที่ผมใช้ชีวิตปกตินี่แหละอยู่บ้านอยู่อะไรเงี้ยสักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามานะครับผมผมก็รับปรากฏว่าเป็นน้องชายผมเองนะครับผมจีรัตน์สมภักดีนะครับซึ่งคนนี้ก็เป็นเอ่อตอนนี้นะเขาทำอาชีพเป็นผู้กำกับ MV หลายๆ MV ที่ผ่านมาของประเทศไทยนะครับเขาบอกว่าอ่าพี่ไอพอจะว่างสะดวกคุยไหมครับผมมีเรื่องอยากจะให้ช่วยหน่อยผมก็อ่ะเรื่องอะไรเหรออะไรเงี้ยน้องผมบอกว่าอยากให้พี่ไอเนี่ยแกะเพลงหน่อยมันไม่ใช่แบบว่าการแกะเพลงแบบทั่วๆไปนะครับคือมันต้องค่อนข้างที่จะเป๊ะแล้วก็ใช้เวลาอย่างรวดเร็วให้ได้ภายในคืนนี้เลยนะครับผมก็เฮ้ยเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องการให้พี่ไอซ์เนี่ยมาช่วยแสดง MV หน่อยครับผมก็ถามเลยของใคร MV ของใครเขาบอกว่าของพี่กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ แล้วก็ featuring โดยพี่โอม cocktail นะครับผมแล้วซึ่งลายกีตาร์ที่เขาเล่นเนี่ยเป็นของพี่เชาพี่เชาเนี่ยเขาได้อัดกีตาร์อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะทีเนี้ยน้องผมเนี่ยจีรัตน์เนี่ยก็ส่งเพลงให้ผมแล้วบอกว่าพี่ไอซ์อันนี้เพลงนี้คือเป็นความลับนะครับผมเนี่ยจะได้รับไฟล์เพลงมาก่อนเพราะว่าผมเนี่ยจำเป็นต้องแกะท่อนโซโล่เพื่อที่จะไปแสดงนะครับผมไปแสดงใน MV พรุ่งนี้และคืนนั้นเองผมก็ทำการแกะนะครับผมก็คือแกะเพลงให้ได้แบบว่าเป๊ะมากที่สุดซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าพี่เชาเนี่ยเขาเล่นเขาวางตำแหน่งเออตำแหน่งนิ้วยังไงแต่ว่าผมแกะเท่าที่ผมฟังนะครับผมผมฟังปุ๊บแล้วผมก็เออเขาน่าจะเล่นประมาณนี้นะปรากฏว่าผมก็ใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผมถึงว่าไม่เป๊ะมากอ่ะจิรัตผมเล่นได้ประมาณเนี้ยโอเคหรือเปล่าโอ้โหพี่ไอ ใช้ได้ใช้ได้เลยแบบว่าคือแกะเร็วมากเลยนะครับผมผมก็ถามจิรัตว่าพรุ่งนี้ผมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับผมจิรัตก็บอกว่าอืมพี่ไอมีสูทหรือเปล่านะครับผมมีสูทแล้วก็กางเกงขายาวรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เตรียมไปเรียบร้อยคือวันนั้นนะเฮ้ยผมก็คิดในใจนะว่าคือเขาต้องการเราไปทำไมในเมื่อพี่เชาเนี่ยก็เป็นคนที่เล่นกีตาร์นะครับผมแล้วผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับเพลงนี้เลยนะแค่ไปเป็นแบบว่าทำท่าทางเฉยๆเหรอมันมันมันดูตลกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังมีความคิดอย่างนี้แต่เราก็ไปนะเพราะว่าเราไม่อยากจะแบบเสียโอกาสผมน่าจะบอกว่าเฝ้าใฝ่ฝันที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของ MV นะครับผมของมิวสิกวิดีโอที่น้องผมกำกับเนี่ยให้น้องผมอ่ะโทรมาตามผมว่าพี่ไอซ์ช่วยมาเป็นตัวประกอบก็ได้หรือว่าเดินผ่านหน้ากล้องก็ได้แล้วพอผมไปถึงนะมีพวกสไตลิสต์นะครับผมมีทำผมเซ็ตผมแต่งหน้าแต่งตัว คือผมอ่ะไปเป็นคนสุดท้ายของกองถ่ายในวันนั้นเลยนะ คือพวกศิลปินอ่ะพวกพี่กอล์ฟพี่โอมอะไรเนี่ยเขามาถึงเรียบร้อยเขาถ่ายไปหมดแล้วแหละ เหลือแค่ฉากสุดท้ายก็คือฉากที่ผมโซโล่เท่านั้นเอง พอไปถึงปุ๊บเขาก็ให้ผมแต่งตัวแบบว่าเป็นแบบว่าใส่สูทแต่งหน้าทำผมแบบโหโคตรหล่ออ่ะหล่อจริงๆอ่ะคือแบบเอาวะกูเกิดแล้ววะเพลงนี้ทุกคนต้องเห็นหน้าแล้วก็รู้จัก เอ้ยไอ้ไอ้นี่ว่ะมันอยู่ใน เอ็ม วี นี้ได้ยังไงเนี่ยใช่ไหมผมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยต้องแบบว่าต้องแบบต้องเห็นผมอ่ะเสร็จแล้วพอแต่งหน้าแต่งผมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็นั่งรอเอ่อนั่งรอผู้กำกับเขาเรียก แล้วทีนี้น้องผมอ่ะที่เป็นผู้กำกับเนี่ยก็เดินเข้ามามาเห็นผมก็ทำท่าตกใจเฮ้ยทำไมถึงแต่งหน้าอย่างนี้ใช่ป่ะมันประมาณว่ามันมันผิดคอนเซปต์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้บอกอะไรคือสไตลิสต์เขาแต่งให้ผมเองอ่ะแล้วเดี๋ยวนั้นนะครับน้องผมก็ออกไปเพื่อไปประชุมกับผู้กำกับอีกคนนึงนะครับสิบนาทีเขาก็เดินกลับเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเออเขาอยากจะเปลี่ยนคอนเซปต์คือให้ผมเนี่ยแต่งตัวเป็นคล้ายๆกับเป็นเจ้าหน้าที่ในเออในเขาเรียกว่าอะไรนะศาลพิพากษานะครับผมคล้ายๆกับตำรวจอะตำรวจในศาลพิพากษาอะไรประมาณเนี้ยก็คือใส่ยูนิฟอร์มแล้วก็ใส่หมวกคล้ายกับหมวกตำรวจนะครับผมผมก็คิดในใจโอ้โหแต่งหน้าเป็นชั่วโมงครับผมทำผมเป็นชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ให้ผมเนี่ยใส่หมวก ปิดหน้าคือใส่หมวกอะก็เกือบจะปิดหน้าอยู่แล้วแหละแล้วทำผมทำไมแต่งหน้าทำไมเนี่ยเพื่ออะไรครับผมเพื่ออะไรผมก็เก็บความสงสัยไว้ในใจใช่ไหมครับผมเออผมก็คิดว่าทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับผมก็คือการทำเป็นเล่นกีตาร์ทำท่าแบบตามลายที่ผมได้แกะมานะครับผมพอถึงคิวผมปุ๊บใช่ไหมผมก็เดินเข้าไปที่ห้องพิพากษาทุกคนก็นั่งเงียบกันเลยนะครับซึ่งน้องผมบอกว่าเนี่ยพอถึงท่อนเนี้ยให้พี่ไอซ์อ่ะเดินขึ้นไปบนเก้าอี้นะครับผมเป็นเก้าอี้ม้านั่งนะเดินขึ้นเก้าอี้แล้วก็โซโล่เลยนะเสร็จแล้วพี่โอมอ่ะก็เดินมาบอกผมบอกว่าน้องพี่ขอเลยนะฉากเนี้ยทำหน้าแบบมันๆเลยแบบมันๆเลยแบบแบบสแลชเลยอ่ะผมก็ โอเคครับพี่โอมครับโอเคครับแต่ตอนนั้นต้องยอมรับว่าผมแบบแม่งโคตรตื่นเต้นเลยคือแบบเป็นการเล่นกีตาร์ต่อหน้าศิลปินแล้วก็ต่อหน้าทุกคนที่แบบว่าอยู่ในระยะประชิดอ่ะคือเราห้ามผิดเลยนะแบบว่าโน้ตทุกโน้ตที่เราดีดอ่ะต้องไม่มีการผิดพลาดเพราะทุกคนเนี่ยแบบว่าโอ้โหแบบกำลังรอดูเราโซโล่ใช่ไหมพอถึงคิวปุ๊บใช่ไหมผมก็เดินขึ้นไปเลยครับโอ้โหไปอยู่ตรงม้านั่งเล่นแบบอ้าปัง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 แต่ว่าผมอ่ะดันมีสมาธิกับการแบบว่าเล่นกีตาร์ใช่ไหมแล้วพวกข้างล่างก็แบบว่าวุ่นวายกันนะเพราะว่าในเนื้อเรื่องอ่ะพวกเอ่อพวกคนที่อยู่ในศาลเนี่ยเขาจะแบบเขวี้ยงปากระดาษอะไรกันทะเลาะกันอ่ะมีจะมีอยู่สองฝ่ายใช่ไหมครับผมตอนนั้นเป็นอะไรที่แบบว่าโหแบบมันเหมือนในความฝันนะมันเท่จริงๆเลยอ่ะยิ่งภาพที่ออกมาที่ผมเห็นนะโหแบบมันสุดยอดเลยนะพอทุกอย่างก็จบใช่ไหมผมก็ขอขอบคุณน้องผมที่เชิญผมมาร่วมแสดงใน เอ็ม วี นี้นะครับผมแล้วก็ปรากฏว่าพอ เอ็ม วี ได้ออกฉายปุ๊บผมก็เห็นตัวเองเลยนะเห็นทุกๆอย่างนะโดยรวมที่น้องผมถ่ายมามันสมบูรณ์แบบทั้งเนื้อเพลงทั้งบรรยากาศของภาพทั้งคอนเซปต์ทุกๆอย่างเนี่ยมันโคตรลงตัวเลยอะแล้ววินาทีที่ผมเนี่ยทำการโซโล่ในไลน์ของพี่เชาใช่ไหมผมผมก็เฝ้ารอดูตัวเองใช่ไหมออก เอ็ม วี อืมมันออกประมาณสักเท่าที่ผมนับดูนะประมาณสี่วินาทีสี่วินาทีนะที่ผมเนี่ยไปรอแต่เช้านะครับผมแล้วก็ฝึกกีตาร์ซึ่งเป็นสี่วินาทีที่แบบโคตรคุ้มค่าเลยนะผมซึ่งผมแบบภูมิใจอ่ะหน้าผมก็ยังไม่เห็นเลยนะแต่ว่าสิ่งที่ผมไปร่วมประสบการณ์กับร่วมกับทุกคนนั่นน่ะมันถือว่ามันคุ้มค่า มันแบบมันจะมีสักกี่คนนะครับที่ขึ้นไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วไปทำท่าเล่นกีตาร์แบบลายของพี่เชาอะครับผมถึงแม้พี่เชาเนี่ยจะไม่ได้มาเล่นด้วยตัวเองใช่ไหมครับผมแต่ว่าผมเนี่ยผมเนี่ยได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนของพี่เชานะครับผมโดยผู้กำกับมากฝีมือนะครับผมน้องชายผมเองจีรัตน์สมภักดีนะครับผมผมขอขอบคุณเลยนะครับผมที่มอบประสบการณ์ครั้งนี้นะครับผมจะจำแล้วก็ตราตรึงไว้ในชีวิตของผมนะครับขอบคุณมากเลยครับแล้วสักวันหนึ่งนะครับผมสักวันหนึ่งอ่ะผมจะมี MV เป็นของตัวเองนะครับผมแล้วก็จะมีลายกีตาร์เป็นของตัวเองแล้วก็มีแฟนเพลงเป็นของตัวเองนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทุกคนนะครับผมช่วยกันติดตามผลงานของผมนะซึ่งผมก็มีวงของผมอยู่แล้วนะครับผมเป็นวงที่ผมเนี่ยทำกับเพื่อนมาตั้งนานแล้วแหละสมัยนู่นน่ะสมัยผมเรียนน่ะซึ่งนักร้องคนเก่าตอนนี้ก็ไปอยู่วงซิลลี่ฟูลแล้วนะครับผมก็คือเจ้าลิมนั่นเองนะตอนนี้ก็ได้นักร้องคนใหม่มาแล้วตอนนี้กำลังทำเพลงกันอยู่ด้วยอยากให้เพื่อนๆนะครับผมช่วยกันติดตามด้วยนะครับผมช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็วง Voice ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมผมมาแชร์ประสบการณ์แค่นี้แหละครับ และครั้งหน้านะครับจะมีคลิปอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับดนตรีหรือว่าเกมหรือว่าเรื่องราวสนุกๆที่ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ อย่าจำฉันเลย ถ้าเธอเห็น ฉันเป็นคนอื่นอย่าจำฉันให้เป็นใคร ที่ตัวฉัน ไม่ได้เป็น